ครับพบกับผมเซลปอนนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับวันนี้มีน้องยาให้เกียรตินะครับมาร่วมถ่ายคลิปในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับมาเป็นหน้าม้า <laughs> นะครับเรามาดูนะครับรอบๆข้างผมตรงนี้นะมาดูบรรยากาศของนะครับตรงนี้ในส่วนของรุ่น L47 Special รุ่นนี้นะครับพิเศษก็คือติดบุ้งกีนะครับเป็นบุ้งกีรุ่นมาตรฐานนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรามีนะมีให้หลากหลายนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกซื้อนะครับได้ตามที่ต้องการเลยเหมือนกันคันนี้นะครับผมนี่ที่ตากล้องเรายืนอยู่นี่ครับนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นนะครับรุ่น 47 นะครับคูโบต้าคานบนนะครับนี่ 4708 คานบนนะครับซึ่งนะครับสภาพถือว่าสวยงามเชงกระเดะเลยทีเดียวนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้อีกยาวนานนะครับยิ่งถ้าปรับสภาพขึ้นมาแล้วรับรองเนียบแน่นอนครับผมคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงนะครับรถคูโบต้ามือ 2 รถไถมือ 2 นะครับคูโบต้าแม็กซ์นะครับอย่าลืมนึกถึงร้านคูโบต้าเอเชียครับไว้ในดวงใจกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้สมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่านับถูกบริการดีมีอะไรครบนะครับต้องมาที่นี่ที่เดียวครับผมคูโบต้าเอเชียที่บ้านดุงครับ